แม่สาหนักหนาสาหัสขนาดไหนอนันตริยกรรมจะแก้ไขไม่ได้ แก้ไขไม่ได้แล้วเหมือนพระเจ้าอชาตศัตรูอ่ะ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ฆ่าพ่อตัวเอง พระเจ้าอชาตศัตรู ครั้งหนึ่งพระเจ้าศัตรูเนี่ย ไม่ลงใจกับพราหมณ์เหล่าใดเลยเลยมาฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า ถามกันโต้ตอบกันอันนี้เป็นยังไงอะไรยังไง จนพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยลงใจต่อพระพุทธเจ้าและศรัทธาในพระพุทธเจ้าขอถึงซึ่งความเป็นอุบาสกในวันนั้นเลยขออุปถากอุปถัมภ์พระศาสนาพุทธ กลับตัวกลับใจ แล้วก็สารภาพพระพุทธเจ้าว่าตัวเองเนี่ยทำบาปทำกรรมกับพ่อ แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าถึงความสำรวจระวังรับรู้รับทราบไปแล้ว พอเวลาพระเจ้าอชาตศัตรูเดินออกไปปุ๊บเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เรียกประชุมสงฆ์ แล้วบอกว่าเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ฆ่าพ่อตัวเองเป็นอนันตริยกรรม ถ้าในขณะที่เขานั่งฟังธรรมอยู่ตรงอาสนะนี้นะ ถ้าไม่ฆ่าพ่อนะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้ารับรองเลยว่าเขาฟังธรรมตรงนี้เขาบรรลุธรรมได้เลย แต่เพราะมีกรรมมาขวางคืออนันตริยกรรม เขาจึงไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะด้วยการฆ่าพ่อตัวเอง